โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับลายพราง Legend ซึ่งเจ้าลายพรางรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายพราง Legend ของ ไอ เอส สี่ มาพร้อมกับ patch สิบจุดเจ็ด ที่ผ่านมาได้สักพักแล้ว ซึ่งเจ้าลายพรางนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำ challenge ต้องไม่ต้องไปนั่งทำอีเวนต์นะครับ ไม่ต้อง สิ่งอย่างเดียวที่ต้องมีคือทอง เพราะมันจะเป็นหน้า pop-up เด้งขึ้นมาให้ซื้อเลยทันทีนะครับ ในราคา หกพันห้าร้อย ทอง แต่หลังจากนั้น patch ถึงสอง patch มันจะเข้าร้านค้า แล้วเดี๋ยวมันจะไปขายในราคา ห้าพันห้าร้อย ทอง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ในการครอบครองแต่ไม่อยากเสียตังค์เยอะ เพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมเก็บไว้เลยนะครับ ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ทอง เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่มันลดราคาในร้านค้าอีกทีหนึ่ง ก็ลองไปก็ลองไปประมาณ หนึ่งถึงสอง patch บวกอีกหลายๆวัน จนกว่ามันจะมีช่วงลดราคานะ ซึ่งลายพรางนี้นะครับที่เอามาขายเนี่ยน่าจะเอามาขายเพื่อที่จะให้คนกลับมาเล่น ไอ เอส สี่ กันเยอะขึ้น เนื่องจากว่า ไอ เอส สี่ เนี่ยมันเป็นรถถังคันหนึ่งที่ได้ทำการปรับมาเล็กน้อยใน patch สิบจุดเจ็ด นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าอัปเดตนะครับ ในหน้าอัปเดตเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำคลิปให้พวกคุณดู เนื่องจากว่าใน patch สิบจุดเจ็ด เนี่ยมันเป็น patch ที่ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมเลยสักนิดเดียวนะครับ สิ่งที่มันปรับมันก็มีแค่เป็นปรับกราฟิกใหม่ให้กับ สามสี่ คันนะครับ ซึ่งก็ผมก็ขี้เกียจจะมานั่งทำคลิปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยตัดไป แล้วก็สิ่งที่มี balance พวกนี้ผมคิดว่าคุณคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนมาถาม เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีอะไรก็ลองอ่านดูได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับ ไอ เอส สี่ ไอ เอส สี่ เนี่ยสิ่งที่มันปรับมาคือเวลา reload จะลดลงไปถึง ศูนย์จุดสี่ วินาที พร้อมกับได้สิ่งอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Improve Engine Power Boost Consumable คือเร่งเครื่องแดงนะครับ เร่งเครื่องแดงมันมีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ความเร็วสูงสุดมันเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้รถถังมันเร็วขึ้นในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ เอ สี่ เนี่ยเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้ไวขึ้น พร้อมกับบรรจุกระสุนได้ไวขึ้น ซึ่งก็นับวันเริ่มจะห่างจากคำว่า Heavy Tank ไปเรื่อยๆนะ แต่ผลพลอยได้ของสิ่งที่เรียกว่าเร่งแดงก็คือ ในสายวิจัยก็ได้นะครับ เค วี สาม เค วี สี่ เอส ที วัน ก็ได้เร่งแดงมาเช่นเดียวกัน ก็ทำให้อีกสามคันนี้ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ไวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในการเล่นนะนะ ซึ่งในอัปเดตพวกนี้มันก็จะมีประมาณนี้ เราดูกันนะครับ ซึ่งเจ้าลายพรางของ ไอ เอส สี่ ในรอบนี้นะครับ มันมีชื่อภาษาไทยชื่อว่าเกราะหินไฟ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อจาก ไอ เอส สี่ ธรรมดาเนี่ยไป ไอ เอส สี่ Tempest Tempest ผมคิดว่า Tempest นั่นแหละ ริมูรุ เรารู้กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ซึ่งเจ้าลายพรางนี้ก็แปลภาษาไทยมันขึ้นว่าเกราะหินไฟ มาดูงี้ก็เกราะหินจริงๆนะครับ พร้อมกับรถถัง ไอ เอส สี่ ที่กำลังแผดเผา เกราะด้านหน้านะครับ เกราะบริเวณด้านหน้าสามารถขยับเขยื้อนออกจากกันได้ ดูอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะ ซึ่งแอนิเมชันไอ้เกราะขยับออกเนี่ย มันเป็นแอนิเมชันทุกครั้งที่เรายิงปืนนะครับ เกราะมันจะ มันจะแบบขยับออกจากกัน แล้วก็ฟุบรวมกันที่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การยิงนะ ซึ่งดีไซน์บอกว่าสวยไหม สวย น่าเก็บสะสมมากนะครับ แต่ข้อเสียคือด้านหลังตัวถังมันค่อนข้างที่จะเหมือนคิดอะไรไม่ออก ก็เลยโปะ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 มาอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างเสียดายเลย ด้านหลังมันทำมาลวกๆนะครับ ทั้งๆที่ด้านหน้าทำมาซะเท่เลย แต่ด้านหลังลวกไปหน่อย แต่ก็ไม่ถือโทษโกรธกันนะครับ เพราะว่า skin มันก็สวยอยู่ดี แต่ที่สำคัญคือ ไอ เอส สี่ เนี่ย มันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใน patch นี้นะ แม้ว่ามันจะได้เร่งแดงมา มันก็ยังเศร้าอยู่ดีนะครับ ซึมเศร้าเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะติด combo เป็นฉมวกเพลิงนะครับ เวลายิง หรือเวลา kill ศัตรูเนี่ย มันจะมีไฟขึ้น เพราะฉะนั้นก็แบบจะได้เพิ่มความร้อนแรงเพิ่มเข้าไปอีก ส่วนสิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเอาซ่อมเล็กออกนะครับ จะใส่เร่งแดงเพิ่มเข้าไป ซึ่งก็ ไอ เอส สี่ นะครับ ชุดอุปกรณ์ก็น่าจะเปลี่ยนอยู่บ้าง ผมจำไม่ได้แล้ว มันมันนานมากแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะ ส่วนยุทธภัณฑ์ยุทธปัจจัยอะไรพวกนี้มันเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ กระสุนผมใส่เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ ไอ เอส สี่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go เจอ ริมูรุ Tempest กับเวลโดล่า Tempest เลยนะ ตอนนี้สองคันเลย
<chuckles>
<laughs>
เนี่ยกูซื้อมั่ง ซื้อส skin เอนั่นน่ะ skill อ่ะเออ
เอสเอส บี
skin เก่าอ่ะ <chuckles> ไอ เอส โฟร์ skill <chuckles>
อ๋อ
ไม่มี ไม่มีก็โดนสปอตเออ
ไม่มีให้สปอตโอ้ย
หัวแตก <chuckles>
กูโดนไปแล้ว ไอ้สี่ข้างกูแหกไปแล้ว
อืม
เฮ้ย มึงโหลด ทำไมกูโหลด แปดจุดเก้า วะ มึงทำยังไงให้โหลด แปดจุดแปด วะ มึง
เฮ้ย
มึงมีเคล็ดลับอะไรปะเนี่ย ไวกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิอย่างนั้นเนี่ย
ไอ้นี่เปล่าไอ้
ถังแดงเหรอ หรือมึงใส่นั่นมา ใส่เร่งมา
ไอ้นั่นน่ะไอ้ เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันไม่ใช่ยุทธปัจจัยอ่ะ
เป็นตัวพัน
ไอเออยุทธภัณฑ์อ่ะใส่ไอ้นี่เพิ่ม
เฮ้ย
ไอ้นี่มาหุ้ย ใส่ไอ้นี่มาสองอันอ่ะเพิ่มคนลดสามเปอร์เซ็นต์กับสิบเปอร์เซ็นต์
easy หรือกูใส่มันปะ
โอ้โห <laughs> กู กูเล็งตีนตะขาบไม่ลงดิน
โอ้โหดูเกราะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาเห็นเห็นเห็นรอยตรงนี้ปะ มันมีเอ้าทำไมกด
ตรงนี้เหรอ
mark ไม่ได้
ใช่ปะใช่ปะ
เออมันมีรอยอยู่บนพื้นนะนะกระสุนอยู่บน
นี่ไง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  <laughs> โอ้
เอ๊ะทำไมมัน mark ไม่ได้วะมันเปลี่ยนปุ่มให้กูอีกแล้ว
ย
แย่ว่ะ
โอ้ย ไอ้ฟอสฟอสต้มมันฟอสมันเอากูละไอ้มันยิงวื่นไปแล้ว เร่งเครื่องไว ริบ
เฮ้ยเร่งเครื่องไวกดเลย
<laughs> ริมูรุเทมเพลส
อืมไต่เขาอย่างรวดเร็ว
เออกักตรงนี้ก่อนแล้วกันริมูรุมันจะยิงกู โอ้โหแข็งจ้าดแล้วคือ skin มันแดงด้วยไง มันไม่ใช่ skin สีเขียวอะ ค่อยๆเล่นดีกว่า
อืม
กู
เอ้ยเอ้ยฟอร์ส
กู
<laughs>
กูยิ่งนอนน้อยๆอยู่เหี้ยสติสัมปชัญญะกูมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยออมสินเห็น Tempest ว่าโอ้โหดูมันเปิดทุกอย่างเลย limit burst
อุ้ย หกแปดสุดตึง
โอ้โหโคตรแข็ง โอ้โหลงดิน <laughs> ยอด
ริมูรุเทมเพลสสื่ออ่าเรียบร้อยโอ้ยเสียเลือดเองด้วยอืมยิ้มแล้วกู โอ้ no อืม มึงว่ากูชนะไหมต้ม ไอตัวที่เนี่ย
อืมไม่น่า
ว่ากูไม่น่ารอดไว้เหี้ย บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์บล็อก เอ้ย <laughs> นี่ไง นี่ไง
อืม
ไอเอส โฟร์ Template
โอ้เวโรล่าเทมเฟส
เวดูล่า Template กูเป็นกาบีลือแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ยังไม่รู้เลย
โอ้น่าเล่นเลยถ้าไอสี่อ่ะ <laughs>
ไม่รู้ดิ ไม่ได้ช่ำอยู่แล้วก็เลยบอกอะไรไม่ได้บอกให้แต่ไอ้ต้มแล้วกันนะต้มเซียนอยู่แล้ว จริงหรือหยอกบอกหรือยังอะ
แปด
ตรงไหน
ใช่ฝั่งเราอ่ะมันไม่ยอม
ตาย
แย่ทำไมมันยิงแรงจังวะ
เดด ตันก็ไม่ได้ ยิงก็ไม่ได้
สองแปด
<laughs>
อืม
เอาขอทางหนะครับพี่ ผมจะไปกู้โลก
แกตากผ้าอยู่สองแปด
ตากผ้า
เออเนี่ยออกมายิงก็จบแหละอืมแค่นี้เองเออ ไม่ต้องรอให้กูตาย
อืม ก็ไม่ได้ work โอ้ย เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ได้กำบังแล้ว เอ้ย เด้ง เด้ง หมูเด้ง <laughs> อะไรวะ อุ้ย นี่ โอ้ หกสิบ ดี พี แม่งล้างแหกต่อหน้ากูเลย พี ที เอส ดี เลย เฮ้ย ไปแล้วว่ะ สองแปดที่มึงฝั่งฝัน พี่เขาไปตาย
ดูดิ
<laughs>
โอ้โหท้อเลย ยี่จังหวะพันเดียวอ่ะวิ่งไปช่วยยิงโอ้โห อยู่กันห้าตัววิ่งเข้าไป
โอ้ ย อุ้ย ยา อืม นอนเลย เฮ้ย ตัวไม่มี damage เลย เอานี่ไปเลย
เออ
เอา เอา
เอาเลย
เอาแว่นไปเลย
初心者だけど頑張る。
ได้เลยลูกพี่ let's go ผมมีหายตัว กูสู้ได้อยู่ แต่มันมีแต่เพียวเฮฟวี่ไง แบดแมป ก็แบดจริงอะ หายไป อู้หู โอ้โห เห็นหมดเลย วู้ ห้าตัว หกตัว อิ่มๆแล้วตานี้เนี่ย ผ่านตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยห้าเจ็ดเฮฟวี่อ่ะ นี่แหละคนที่ไม่หาพื้นที่เล่น อ่ะแล้วนี่คือคนที่เล็งแต่ยิงไม่โดน <laughs> มาปะล่ะแต่สามร้อยเองเหรอวะ
ここね。
นี่บัฟ damage ด้วยได้ไหมมันน้อยไปวะ Oh no ไม่ใช่มันมีฮิลด้วยดิ ฮะ เดี๋ยวนะ อืม
ここが正念場よ。気を抜かないでね。
หายตัว มี healer นี่หว่า
所詮カチューシャ戦術の敵ではないわね。
เอ้ยมันสู้ไม่รู้จบมันมีฮิวดิ ต้อง burst ทีเดียวให้ตายไปเลยอะ ถอยเข้ามาถอยเข้ามา ให้สองหกแปดมันได้เล่นมั้ง
いいわよ。
ไปยิงวืดบ่อยเนาะ เล็งอะไร
捉えたわよ。所詮カチューシャ戦術の敵ではないわね。
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งตายกันดิ อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน No way no way no way เอ้ยเดี๋ยวกูลูกทองหมด เฮ้ยไอ้กูตายมาแล้ว อืมแน่จริงเข้ามาเดี๋ยววะ เฮ้ยแต่กูติดตรงนี้ยาว ยกปืนรอเลยตายแล้ว เฮ้ยไม่ตาย แล้วก็แล้วก็ หลบออกมาได้หายตัว เฮ้ยหายตัวเอา พลาดแล้ว อืม เอ่ออีร้อยอ๋ออีโหอีร้อยอยู่นี่ด้วยอ่ะโหเซ็งเลย อู อูสปีดรัน อ้าว ใครใช้ให้กดค้อน <coughs> อุ้ย ต้องแบบนี้เลยมั้ย ของ ดี อี Sport โอเคนะครับ ก็สำหรับ ไอ เอส สี่ Tempest เจ้าลายพรางนี้ก็เป็นลายพรางที่สวยนะครับ สวย ถือว่าสวยมากๆเลย แต่ถ้าบอกว่าใครไม่มีงบที่จะเติมซื้อ หรือว่าไม่ได้ชอบ ไอ เอส สี่ อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องกดมา มันไม่ช่วยอะไรให้เก่งขึ้นนะครับ ก็แค่ซื้อมาเพื่อเอามาแบบประดับเฉยๆอะ แต่บอกมันสวยไหม มันสวยจริง มัน มันเป็น มันเป็นลายพรางที่น่าจับจองมากๆ ทั้งๆที่ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะกลับมารีรันอยู่แล้ว แต่ก็หาได้แค่ไม่อะ ถ้า skin มันสวยมันก็ต้องเติมซื้อซะหน่อยครับ ซึ่งเจ้าลายพรางนี้มันก็น่าจะมีวัตถุประสงค์คือให้คนมาเล่น ไอ เอส สี่ กันหลังจากที่มันปรับใหม่ ซึ่งผมก็โดนทาสการตลาดไปเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรมากไม่ได้หรอก ทำได้อย่างเดียวคือซื้อมาเล่น โอเคนะครับ ก็สำหรับลายพราง Legend ไอ เอส สี่ Tempest ก็จะเพียงพอเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ